หาที่ตั้งกล้องแป๊บ นั่นแหละ แจม ปิดตรงนี้หน่อย มุมกล้องโอเคไหม มุมกล้องโอเคครับ นะฮะ ใส่เสื้อแป๊บ รอแป๊บนะครับผม โอ้โห รัวๆ มุมกล้องโฟกัสรัวๆนะฮะ เอ้ยเจ้าใส่เสื้อ ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ่อน เสื้อผ้าแบบไม่ผ่อน นะ สวัสดีทุกคน เอ้าเชียดโด ไปถ่ายเชียอะไรตรงโน้น นี่ต้องเอียงมาหน่อย ค่อยไป ก็ต้องขอกลับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผม และก็สวัสดีพี่เอิญด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะลงในเฟซของพี่เอิญนะครับผมในหน้าโปรไฟล์ของพี่เอิญนั่นเองนะฮะ อ่ะ เห็นพี่เอิญนะครับผมเล่น beatbox จังหวะสามช่านะครับผมอยากจะมอบแนว dubstep ให้พี่นะครับผม ก่อนแรกนะพี่เอิญ เสียงไฮไฮไฮนะเสียงนี้มันออกจะตลกครับ แต่พอเราเอามารวมกับ beatbox เสียงกระเดื่องกับเสียง snare ลองมาฟังครับไฮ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 นะ แล้วทีนี้ Transformer นะครับผมมันจะอยู่ในไอ beatbox ในไอมันจะอยู่ใน Transformer ของฝรั่ง ที่แบบ Hi I'm up in this prom ทีนี้เราเอาเราใกล้ๆดีกว่าจะได้ชัดๆนะครับโอ้ต้องย่อใส่ย่อนะครับผม ทีนี้เราจะพี่เอิญทำเสียงอิววิทอิววิทนะครับผม แต่ว่าผมจะใช้การดูดลมเข้าอิววิทอิววิทอิววิทนะครับผมอิวกับวิทวิทนะ ทีนี้เราเอามาลองอะไรวะ เราเอามาลองแบบทำเป็นอิววิทอิววิทนะอิววิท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 นะเราก็มาจะมาลองเข้ากับ Transformer ครับ Hi I'm up you it you it up you up you up and the strong Anobot transform and roll out นะ ทีนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับผม Hi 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 I'm up you it you it up you up you up and the strong Anobot transform and roll out. Say hello.
นะ พี่เอิญลองเอาไปฝึกดูนะครับผมฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับผมเป็นกำลังใจช่วยให้นะครับพี่เอิญนะฮะผมเป็นลูกศิษย์พี่เอิญนะครับขอบคุณครับ กดเหมือนดังเดิมเลยครับผม ปั๊บอีกแล้วนะครับผม กดไม่เข้านะครับ